นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ
บทที่ 8 ข้อตกลงใหม่ โชคดีวันนี้เป็นวันหยุด ดังนั้นรสิกาจึงสามารถนอนตื่นสายได้ ร่างบางยังไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียง จนกระทั่ง 10 โมงเช้า เธอถึงรู้สึกตัวอีกรอบ เธอจำได้ว่าเธอเพิ่งจะได้นอนไปตอนตี 4 เมื่อแรกที่ลุก ความเจ็บปวดทำให้เธอเบ้หน้า ดวงตาคู่หวานหวั่นวิตก เพราะอีกฝ่ายไม่ได้สวมเครื่องป้องกันแม้แต่ครั้ง รสิกาจัดการตัวเองในห้องน้ำจนเรียบร้อย เธอรออยู่เฉยไม่ได้แล้ว เธอกลัวตัวเองจะตั้งครรภ์ ดังนั้นเธอต้องออกไปร้านขายยาเสียก่อน เท้าบางเร่งลงบันได เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่อยู่ เธอถึงกับนึกชังและโกรธ พยากรณ์ทำอย่างนี้ได้อย่างไรกัน ผู้ชายใจร้าย ก็ไหนว่าให้เธอเป็นอิสระแล้วล่ะ จะไปไหนละสิ นึกว่าไม่อยู่ ที่ไหนได้ พยากรณ์ดันอยู่ข้างล่าง เขาสวมแค่เพียงชุดคลุมสีขาว มันสั้นกระทั่งเห็นอะไรต่อมีอะไรของเขาไปหมด แต่ก่อนรสิกาเคยรักทุกๆการกระทำของทยากรมาก แต่ตอนนี้เธอคิดว่าความรักที่มีต่อทยากรนั้นมันลดลงไปแล้วหลายส่วน แม้แต่การเห็นหน้าเขาในตอนนี้ มันยังทำให้เธอไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก ดังนั้นการที่เขาถือวิสาสะเอาชุดคลุมของเธอมาสวม นี่ไม่ใช่เรื่องน่ารักหรอก แต่เป็นเรื่องที่น่าชังซะมากกว่า จะออกไปข้างนอกค่ะ ถ้าออกไปฝากล็อกประตูบ้านด้วยนะคะ แล้วอย่ามาที่นี่อีก ไม่อย่างนั้นสิจะแจ้งตำรวจ ปากดีแต่เช้าเลยนะ พยากรหัวเราะ อารมณ์ดีได้ไม่นาน รสิกาก็ทำให้เขาคลุ้มคลั่งได้อีก แล้วเรื่องเมื่อคืนนี้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก เธอยืนยันหนักแน่น จากนั้นก็ยื่นเช็คให้เขา นี่ค่ะ สิไม่ขอรับแล้ว เธอจ้องเขากลับอย่างท้าทาย ไม่ได้เกรงกลัวเขาอีกแม้แต่น้อย บางทีอาจเป็นเพราะรสิกาเลยจุดที่ต้องเกรงกลัวทยากรมานานแล้ว ขายาวก้าวปลาดเดียวก็ยืนข้างหน้าของหญิงสาว เขารับเช็คมา ใบหน้าของทยากรยียวน จากหนุ่มสุขุมใจดี กลายเป็นอันธพาล เพราะเธอต่อต้านและขัดขืน ยิ่งรสิกาหนีหน้า ยิ่งเธอไม่อยากเข้าใกล้ ทยากรยิ่งอยากจะเอาชนะ มือใหญ่ค่อยๆบรรจงฉีกเช็คทิ้ง เขายิ้มร้าย หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ไม่เอาใช่หรือเปล่า ยิ่งไม่อยากได้ เพราะยิ่งจะอยากโอนเข้าบัญชีให้ แล้วเสียงมือถือของรสิกาก็ดังขึ้น นั้นเรียกรอยยิ้มชั่วร้ายของทยากร เขานอนคิดทั้งคืนว่าตอนนี้ตัวเองอาจตัดสินใจพลาดไปแล้ว บางทีเขาอาจจะควรหาความสุขจากรสิกาให้อิ่มเอมเสียก่อน ต่อจากนั้นเขามีโอกาสไปเริ่มใหม่กับกอบกุลได้ในอนาคต และในระหว่างนี้เขาก็แค่คบหารสิกาไปพลางๆ ยังไม่ให้ฐานะอะไรทั้งนั้น เอาไว้เมื่อไหร่เขาพอใจเธอแล้ว และกอบกุลคือคนที่ใช่ ในตอนนั้นเขาค่อยขอกอบกุลเป็นแฟนก็ยังไม่สาย นี่ คุณโอนเงินมาทำไมคะคุณกรณ์ รสิกามองตัวเลขในบัญชี เงิน10 ล้านถูกโอนมา2 ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกัน สิไม่เอาค่ะ สิไม่รับ ตอนนั้นรสิกาคิดว่าเธอจะเอาเงินก้อนนี้มาตั้งตัว แต่ที่ไหนได้ เขาลั่นมาทวงบุญคุณ แถมยังทำตัวสารเลวกับเธอแบบนี้ เธอจึงคิดว่าเธอไม่ควรรับเงินจากทยากรแล้ว ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นเหตุผลให้เธอต้องคอยรองรับอารมณ์ของเขาอยู่ตลอด
เธอต้องรับ แล้วฉันมีเรื่องจะตกลงกับเธอ
ไม่ค่ะ เราไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันอีก เธอเดินหน้า เธอไม่อยากย้อนกลับไปให้เจ็บปวดอีก
ไม่ เธอต้องทำตามที่ฉันสั่ง
ดวงตาของเขาดำมืด และยิ่งเธออยากหลีกหนีเขามากเท่าไหร่ ทยากรยิ่งอยากกำราบเธอให้อยู่ภายใต้บงการของเขามากขึ้น คุณกรณ์คะ เรื่องของเรามันจบไปแล้วนะคะ
เมื่อวันก่อน เธอยังร้องไห้ฟูมฟายเรื่องฉันไม่รักเธออยู่เลย แต่วันนี้เธออยากจะไปจากฉันให้ได้ว่าอย่างนั้นเหอะ
เขานึกถึงไอ้หน้าอ่อนคนเมื่อวานนี้ คนที่ขับรถมาส่งรสิกา สิอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ สิไม่ได้อยากเป็นเมียลับของคุณกรณ์อีกแล้ว เมื่อหลายวันก่อน รสิกายังอยากได้เวลาจากเขา ยังอยากดูแลรับใช้เขา อยากอยู่เป็นเมียลับให้อีกฝ่ายไปสักช่วง แต่พอเธอได้เห็นท่าแท้ของทยากรในตอนนี้ รสิกายิ่งอยากหนีจากเขาไปให้ไกลที่สุด สุดท้ายแล้ว ทยากรก็ไม่ต่างจากผู้ชายพวกนั้นหรอก ผู้ชายที่เห็นเธอเป็นแค่เรื่องสนุกทางเพศเท่านั้น
เสียใจด้วยนะ เงิน20 ล้านนั้นเป็นค่าตัวเธอนับต่อจากนี้ จนกระทั่งฉันเบื่อเธอ
นั่นคือคำประกาศสิทธิ์ของชายหนุ่ม ทยากรยอมรับแล้ว ตอนนี้เขายังไม่เบื่อรสิกา ความโหยหาต่อเธอ ไม่สิ อันที่จริงแล้ว มันคือความโหยหาต่อร่างกายของเธอต่างหาก เพราะเรื่องนี้มันยังไม่หมดลง และเขาจึงขอต่อเวลากับเธออีก แม้เขาจะเจอผู้หญิงที่ตัวเองชอบ แถมกอบกุลยังเหมาะสมและคู่ควรกับเขา แต่ทยากรยังไม่อยากหยุดอยู่ที่ใครหรอก เขายังสนุกกับเรื่องแบบนี้ และผู้หญิงคนเดียวที่เขาอยากนอนด้วย ก็คือรสิกาที่อยู่เบื้องหน้า ไม่ค่ะ ให้ตายยังไงสิก็ไม่ทำ
เธอต้องทำ
เขาย่างสามขุมเข้าไปหารสิกา
เพราะถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะตามก่อกวนเธอไปตลอดชีวิต ชาตินี้เธอจะไม่มีวันมีความสุข เธอไม่มีวันได้เดทกับใครอีก
ทำอย่างนี้ทำไมคะ ทั้งๆที่คุณก็เอ่ยปากไล่สิไปแล้ว จากที่ไม่โกรธหรือเกลียดเขาในตอนแรก กลายมาเป็นว่าตอนนี้รสิกาเองก็เริ่มมีน้ำโห
นั่นเป็นความผิดพลาด เอาเป็นว่าฉันขอโทษก็แล้วกัน
เขากล่าวออกมาอย่างหน้าตาเฉย คุณกรณ์คะ คุณมีเงินแทบนับไม่ได้ ผู้หญิงคนอื่นสวยมากกว่าสิ ดีมากกว่าสิก็มีตั้งเยอะ
ไม่
เขายื่นคำขาด ทยากรไม่อยากได้ใครอื่น เขาอยากได้เธอคนเดียว และถ้าจะโทษใครสักคน เขาคิดว่าคนผิดก็คือเธอนั่นแหละ เพราะรสิกาทำให้เธอหลงไหลและมัวเมาในเรือนร่างของเธอ ได้ค่ะ งั้นสิให้เวลาไม่เกิน2 ปีนะคะ
เธอไม่มีสิทธิ์สั่งฉัน
ทยากรไม่ยอมแพ้ แม้เธอจะถอยให้แล้วก็ตาม งั้นสิก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ สิอยากได้อิสระ
อิสระหรือว่าผัวใหม่กันแน่รสิกา
สักวันสิก็ต้องแต่งงานมีลูก สิก็ต้องมีครอบครัวเป็นธรรมดาค่ะ เธอกอดอกแล้วเชิดหน้าขึ้น แม้หัวใจจะเจ็บปวดหนึบ มันเต้นระซำ จวนเจียนจะแตกสลายอยู่รอมร่อ กระนั้นรสิกาไม่ยอมแพ้เขาหรอก ว่าไงคะ จะ2 ปี หรือจะไม่เอาเลย
มันจะมากไปแล้วนะ หัวตัวเองยืนหัวโดอยู่นี่ เธอยังกล้านึกฝันผู้ชายอื่นอีกงั้นเหรอ
คราวนี้ทยากรของขึ้นจริงจังแล้ว รสิกามองสู้ด้วยสายตาดุดัน เมื่อเขากำลังตวาดและต่อว่าเธออีก คุณกรณ์ไม่ใช่ผัวสิค่ะ คุณกรณ์เป็นแค่คนในความลับของสิ เหมือนที่สิเป็นคนในความลับของคุณกรณ์เหมือนกัน พอเธอย้อน ทยากรก็สะอึก ไม่กี่วันก่อน แววตาของรสิกามองเขาด้วยความอาลัยอาวรณ์ เธอมองเขาด้วยความรัก แต่วันนี้ทำไมความรักของเธอนั้นมันถึงได้สลายหายไปทั้งหมดล่ะ
เหยียบปากดีให้มันมากนักนะรสิกา
สิพูดความจริงค่ะ งั้นเรามาตกลงกัน ตอนนี้สิไม่ได้เป็นฝ่ายงอนง้อคุณกรณ์แล้วนะคะ สิออกมาใช้ชีวิตแล้ว เป็นคุณกรณ์ต่างหากที่ต้องง้อสิ ทยากรขบกรามแน่น ไม่เคยมีผู้หญิงดูถูกเขาแบบนี้มาก่อน แล้วเขาไม่เคยคิดด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นรสิกา ผู้หญิงที่เคยอ่อนหวาน
ตกลงอะไรของเธอ
สิจะอยู่กับคุณกรณ์อีกแค่2 ปี ไม่มีมากหรือน้อยไปกว่านั้น สิจะไม่ให้ใครรู้ความสัมพันธ์ของเราเหมือนเดิม แล้วคุณกรณ์เองก็ทำเหมือนกับสิด้วยนะคะ ห้ามให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ ถ้าเราเจอกันข้างนอก เราจะไม่รู้จักกัน อีกอย่าง ถ้าเกิดมีการนอกใจหรือคบคนอื่น เราทั้งสองต้องเลิกสถานะนี้ทันที เพราะมันไม่ยุติธรรมกับคนที่เราคบหา
ฉันไม่ตกลง
เขากอดอกแล้วมองเมินไปที่อื่น ทำไมรสิกาถึงไม่อยากให้ใครรู้ล่ะ ว่าเธอมีเขาอยู่ในชีวิต หากมันไม่ใช่เพราะว่าเธอกำลังคบกับไอ้หน้าอ่อนคนใหม่นั่น ถือเป็นอันตกลงตามนี้นะคะ แล้วอีกอย่าง คุณกรณ์ต้องป้องกันตัวเองด้วยค่ะ สิกลัวว่าสิจะท้อง เราไม่ต้องห่วงเรื่องสิจะปล่อยให้ตัวเองท้องเพื่อจับคุณนะคะ สิขอยืนยันว่าสักวันสิจะมีลูกค่ะ แต่ไม่ใช่ลูกกับคุณกรณ์แน่ พูดจบรสิกาก็พาตัวเองหนี เขาเองก็สาวเท้าตามมาติดๆ เขาว่าอีกฝ่ายอยู่ในชุดไม่พร้อม พยากรจึงยืนหน้าบึ้งอยู่ที่หน้าบ้าน ด้านรสิกามุ่งตรงมาที่ร้านขายยาอย่างรวดเร็ว เธอจัดการตัวเองให้เรียบร้อย เธอต้องกลับมากินยาคุมอีกแล้ว นึกมาแล้วมันน่าโมโหเหลือเกิน เธอขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบังเอิญไปพบกับทัพบก เพื่อนมาซื้อของที่ห้าง เป็นของตกแต่งบ้าน มันเป็นความบังเอิญแบบไม่ได้นัดหมาย คนทั้งคู่จึงเดินซื้อหาของด้วยกัน รสิการู้ว่าทัพบกชอบเธอมาก เพราะว่าแม้นจะเลิกรากับทายากรไปแล้ว แต่คนอย่างเธอน่ะ ไม่เหมาะสมคู่ควรกับลูกชายของท่านนายพลหรอก ลำพังแค่เป็นคนยากจนไม่เท่าไร แต่นี่รสิกาเคยเป็นผู้หญิงลับๆของชายคนอื่นมาด้วย
ว่างๆ เราไปหาที่บ้านได้เปล่า
ทำไมล่ะ เห็นเราโสดแล้วอยากให้เปล่า ดูเหมือนว่าทัพบกจะดีใจมาก เพราะเธอบอกว่าโสดไปเมื่อวานนี้
เราได้ไหมล่ะสิ
ชายหนุ่มทำตาหวานซึ้งราวกับคนเจ้าชู้ เป็นแค่เพื่อนกันเถอะนะทัพ รู้ไหม สิไม่ควรคู่กับทัพหรอก
เอาอะไรมาไว้ ค่าของความเป็นมนุษย์ทุกคนมีเท่ากันนะสิ อย่างพ่อกับแม่ของทัพไง พ่อน่ะเป็นลูกชาวนา ไม่ได้รวย เรียนเก่งหน่อยก็เลยสอบในร้อยได้ ส่วนแม่ทัพเป็นลูกคนมีเงิน สุดท้ายก็ยังอยู่ด้วยกันได้เลย ทัพเคยถามเรื่องนี้กับพ่อแม่แล้วนะ ท่านไม่เห็นว่าอะไรเลย
มันไม่ใช่เรื่องของฐานะหรอก ที่สิคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับทัพน่ะ มันมีอะไรที่มากกว่านั้น ตอนนี้สิยังบอกทัพไม่ได้ เอาไว้ ให้สิกล้ามากพอในสักวัน สิจะบอกทัพนะ เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมทัพ รสิกาขอความเห็นใจจากเขา เธอไม่ใช่คนเข้มแข็งพอที่จะเป่าประกาศกับใครต่อใครว่า เธอมีอาชีพเป็นเมียลับให้กับคนรวย รสิกาตัดสินใจด้วยตัวเอง เธอจะเอาร่างกายนี้ไปแลกความสะดวกสบายของชีวิต
ถ้าสิไม่บอกทัพจะดื้อดึงจีบสิอยู่แบบนี้เหมือนเดิมล่ะ
ผู้ชายดื้อด้าน เธอส่งยิ้มให้กับเขา เธอยอมรับว่ายังไม่กล้าบอกทัพบก หากแต่เมื่อวันหนึ่งมาถึง บางทีคนบอกอาจไม่ใช่เธอก็เป็นได้ เธอแยกย้ายกับเพื่อนตอน 2 ทุ่ม รสิกาขับรถกลับบ้านด้วยสภาพเหนื่อยล้า โดยว่าเธอไปซื้อพวกของใช้เข้าบ้านอีกหลายอย่าง ตอนแรกตั้งใจจะอยู่ที่นี่ไม่นานหรอก พอเรียนจบ รสิกาอาจใช้เงิน10 ล้านของเขา ซึ่งเขาให้มาในก้อนแรกนั้น ตั้งใจเดินทางไปเรียนต่อเมืองนอก เพราะว่าตอนนี้เธอกลับต้องมาติดแงก และกลายเป็นเมียลับให้เขาต่อไปอีก2 ปี
แค่นี้ก่อนนะครับคุณ เจอกันวันจันทร์นะ
พยากรวางสายจากผู้หญิงที่ตัวเองคิดว่าชอบ กอบคุณโทรมาถามว่าอาการเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาจึงชวนอีกฝ่ายคุยข้าวเวลาในระหว่างที่รอรสิกากลับบ้าน
ไปไหนมาทั้งวัน
เขาเท้าสะเอวมองเธอยกของเข้าบ้าน พยากรตัดสินใจเดินไปขนมาเอง
ฉันไม่ชอบให้เธอเป็นแบบนี้ ฉันชอบสิคนเดิม
รสิกาเงยหน้ามองเขา ใบหน้านี้เธอเคยรักสุดจิตสุดใจ เขาว่าตอนนี้เธอรู้แล้ว ความรักมันลดลงไปตามลำดับ ไปซื้อยาคุมฉุกเฉิน แล้วก็ไปซื้อยาคุมทั่วไปอีกค่ะ เห็นไหมคะ ว่าไอ้ความมักง่ายของคุณ มันกำลังทำให้ฉันยุ่งยาก
นี่เธอตำหนิฉันงั้นเหรอ
ค่ะ รสิการับเอาของที่ซื้อมาแล้วจัดให้เข้าที่ ในระหว่างนั้น เธอได้ยินเสียงทยากรคุยกับใครทางมือถืออีก
ฮัลโหล กุล ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะรีบไปหาตอนนี้เลย
น้ำเสียงของเขาดูร้อนรนและเป็นห่วงอีกฝ่ายมาก รสิกาคนนี้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ แม้จะโกรธอีกฝ่าย หากแต่ก็ต้องยอมรับว่า เธอยังรักเขาเหลือเกิน เธอยังรักเขาอยู่ และการที่เขามาทำท่าทางห่วงใยคนอื่นแบบนี้ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เธอ รู้สึกเจ็บปวดในอกอยู่ซ้ำๆ จะไปไหนล่ะคะ เธอทำทีถาม อยากรู้นัก พยากรณ์จะปิดบังกันหรือเปล่า
ไปหาคนสำคัญของฉัน เพราะเขาต้องการฉันมากกว่าเธอ
พยากรณ์ตอบรสิกาด้วยความสะใจ ทำทีไม่รักเขา ถ้าอย่างนั้นเขาจะทำทีไม่สนใจความรู้สึกของเธอเหมือนกัน สำหรับรสิกานั้น พยากรณ์ตีค่าให้เป็นแค่เรื่องสนองตัณหาทางเพศเท่านั้นก็พอแล้ว
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ